สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม ทายาทเจ้าสมหวังนะครับ นี่น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะฮะ เป็นสมหวังบวก แม่ดำสายฮานะครับ อันนี้เป็นแม่แท้ๆของดำสายฮาเลยนะครับ ตัวที่ชน 3.3M ที่สนามมหาลาภนะครับ อันนี้เหลือ 9 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งหายไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สมหวังบวก แม่ดำสายฮานะครับ ส่วนชุดนี้นะครับก็จะเป็นสมหวังบวกลูกสาวซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์ อันนี้เป็นลูกสาวซุปเปอร์นะครับหนุ่มลุงหมีนะฮะ อันนี้ได้ 4 ตัวผู้ 3 ตัวแล้วก็ตัวเมีย 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สมหวังนะครับ สมหวังบวก ลูกสาวสาแข้งทองนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อไก่นะครับ พ่อไก่ที่